อาจารย์บอกว่าทำท่าสุ่มเสี่ยงจะผิดเหรอ
เออ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าท่านคงพูดทีเล่นทีจริง ไม่ได้มีเจตนาที่จะหลอกลวงหรอกนะครับเพราะว่าจะไปหลอกใครได้ใช่ไหมเพราะทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับว่าหมายเลขสองเนี่ยก็เป็นผู้สมัครของทางพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับ
อืม อืม
แต่ตอนนี้ท่านไปบอกว่าถ้าจำไม่ได้ก็จำว่าทักษิณเบอร์สองก็แล้วกันนะครับ
ครับ
อืม
ในกรณีแบบนี้เนี่ย ถ้าหากมองไม่ได้มองอะไรลึกซึ้งเกินไปนะครับก็ไม่มีใครคิดไม่มีใครติดใจอะไร แต่ถ้าหากว่าจะมีคนไปหาเรื่อง
อืม
นะครับบอกว่าอันเนี้ยเป็นการหลอกลวงให้เข้าใจผิด นะเพื่อประโยชน์ในการเลือกตั้งเนี่ย มันก็เข้าข่ายที่จะผิดกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นได้นะครับ
อืม
ผมก็เลยบอกว่า
อืม
อืม
ท่านเองท่านอาจจะต้องเบรกๆบ้างบางเรื่องนะครับที่อาจจะพูดไปแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะถูกฟ้องนะครับถูกที่ไปร้องกกต.แล้วถ้าถูกร้องกกต.แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความสุขหรอกครับ
อืม อืม
นะครับมันก็ต้องไปชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วก็ยังไม่ทราบว่ากกต.เขาจะพิจารณาอย่างไรนะครับเขาจะเข้มแค่ไหนนะครับ
อืม
อืม
เพราะนั้นอะไรที่มันหลีกเลี่ยงได้ นะครับสุ่มเสี่ยง นะใช้คำว่าสุ่มเสี่ยงนะฮะก็หลีกเลี่ยงน่าจะดีกว่าครับ
อืม
อืมอาจารย์ใช้คำว่าสุ่มเสี่ยงนะฮะอืมอืม
อืม มันมันมันผิดเอ่อมาตราไหนฮะมาตราห้าสิบเอ่อหกสิบห้าวงเล็บห้าเนี่ยเหรอ
หกสิบห้า หกสิบห้าครับคือถ้าไปดูพระราชบัญญัติการเลือกตั้งท้องถิ่นนะ มาตราหกสิบห้าวงเล็บห้าเนี่ย ก็จะเขียนว่าหลอกลวง ให้เข้าใจผิดนะครับ ในคุณสมบัติหรือว่าหลอกลวงให้เข้าใจผิดเพื่อประโยชน์ในการเลือกตั้งนะครับ
อ๋อ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นความผิดที่ ใช้คำว่าเทียบเท่ากับเรื่องของการให้หรือสัญญาว่าจะให้ เทียบเท่ากับจัดเลี้ยงเทียบเท่ากับจัดมหรสพนะครับคืออยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ
อืม อืม
อืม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 
ก็โทษโทษโทษของผู้มาผู้ทำผิดนี่หมายถึงใครเอ่อผู้สมัครหรือคนที่ไปพูด
หมายถึงผู้สมัคร
คือถ้าผู้สมัครทำเองก็โทษกับอย่างผู้สมัครแต่ตอนนี้เออไม่ใช่ผู้สมัครนะครับเป็นคุณทักษิณไปพูดใช่ไหมครับก็จะเป็นความผิดที่เกิดขึ้นกับตัวคุณทักษิณเอง
อ่า
อันนี้ก็จะกลายเป็นความผิดทางอาญานะครับว่า
อืม
อ่า
เออมีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปีเนี่ย ปรับ สองหมื่นถึงสองแสน
อืม
เนี่ยแล้วก็เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งยี่สิบปีนะครับ
อืม
โอ้
อืม
ส่วน
อืม
อืม
ส่วนกรณีที่ว่ามันจะไปกระทบต่อผู้สมัครหรือไม่เนี่ย
อืม
ผมก็ใช้คำว่ามันก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นคำวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าชนะนะนะฮะก็จะเป็นการเลือกตั้งที่ไม่สุจริต
อืม
โอ
นะครับแล้วก็โดนใบเหลืองได้นะครับคือ
้ อืม
ไม่ไม่ใช่เป็นผู้เอ่อผู้สมัครที่กระทำโดยตรง แต่เป็นการกระทำโดยบุคคลอื่นนะครับ
อืม
ก็เหมือนกับ
อืม
อืม
เคสของ
แต่อันนี้กกต ทำเองได้ไหมหรือต้องมีผู้ร้อง
ครับ เอ่อกกตเองก็ทำเองได้นะครับในฐานะที่เป็นความปรากฏ
ครับ
นะครับว่ากกตเออเห็นมาได้ข่าวมานะฮะดูข่าวเออพอดีอ่านหนังสือพิมพ์พอดีนะครับก็
อืม
อืม
หยิบยกเป็นความปรากฏได้
อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วกกตบ้านเราจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะครับเออไม่แค่ไม่แค่อ่านหนังสือพิมพ์ไม่ค่อยฟังวิทยุ
อา อาจารย์อาจารย์กกตบ้านเราปะณปัจจุบันใช่ไหม
<laughs> คือคือความปรากฏนี่จะต้องประเภทว่ากกตหาเรื่องเอง
ครับ
ซึ่งกกตมักจะไม่ค่อยหาเรื่องเองก็มักจะรอคนร้อง
เออเออเออ
อืมอืม
นะครับ รอคนร้องนะครับซึ่ง
อย่างอย่าง
ครับ
ก็ถามว่าใครมีสิทธิ์ร้องบ้าง
กรณีนี้ก็คู่แข่งก็อาจจะเป็นคนไปร้องอะไรเงี้ยเนาะอืม
อืมอืม
อืมพรรคประชาชนคงไม่ร้องหรอกครับ
แต่ก็ทำเหมือนกันนี่ก็ไปติดหน้าบุคคลอื่นเหมือนกันถูกไหมแต่บุคคลอื่นยังยังไม่ได้ถึงขั้นประกาศบนเวทีลักษณะเดียวกับคุณทักษิณ
ใช่ครับใช่
ถูกไหมอาจารย์
ครับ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 
อืมอืมอืม
อืม
นะฮะทีนี้ผมสงสัยอันหนึ่งอ่ะจะจะจะถามอาจารย์สมชัยเนี่ยไอ้กรณีพรรคการเมืองเขาจ้างเป็นผู้ช่วยหาเสียงนี่มันอยู่ในกฎหมายของกกตเลยเหรอฮะหรือมันอยู่มันอยู่ในส่วนไหนอะไรยังไงอาจารย์พอทราบไหม
ที่อยู่อยู่ในทั้งกฎหมายเอ่อที่เป็นกฎหมายการเลือกตั้งท้องถิ่นก็มีเขียนไว้ แล้วก็ในส่วนของระเบียบกกตว่าด้วยการเลือกตั้งท้องถิ่นก็มีเขียนไว้นะครับ
ครับ
ก็คือว่าผู้สมัครเนี่ยสามารถที่จะมีผู้ช่วยหาเสียงได้จำนวนหนึ่งนะครับ
อืม
เอ่อเกณฑ์ของจำนวนนะก็จะแตกต่างกันไป
อืม
ในการเลือกตั้งแต่ละประเภทนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นการเลือกตั้งสสเนี่ยเขาก็กำหนดเกณฑ์ไว้ยี่สิบคน นะแล้วก็เปลี่ยนได้สามครั้งนะครับเปลี่ยนได้สามครั้งนะครั้งละหกคนหกคนทำนองแบบนี้นะเปลี่ยนได้สามรอบ
โอ้โห อืม
อื
นะครับ
ม
ส่วนการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นเนี่ยเอ่อแตกต่างกันนะครับคือเขาจะมีการที่ว่ากกตจังหวัดจะเป็นคนกำหนดเอง ว่าอบจนี้ได้เท่าไหร่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยใครจะเป็นผู้ช่วยหาเสียงเนี่ย
อืม
ผู้สมัครจะต้องแจ้งชื่อนะครับไม่รู้ทำหรือยังนะไม่ทำรีบไปทำซะนะแจ้งชื่อพร้อมสำเนาบัตรประชาชนนะครับ
ครับ
ไปยังกกตจังหวัดให้ทราบก่อนล่วงหน้านะครับก่อนที่จะใช้ผู้ช่วยหาเสียงดังกล่าว แล้วก็จะต้องบันทึกค่าใช้จ่าย
อืม
นะครับเอ่ออยู่ในรายจ่ายที่รายงานกกตภายในเก้าสิบวันหลังจากการเลือกตั้งด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับจ่ายคุณทักษิณด้วยสามร้อยบาทนะครับ
โอ้ แต่ผมเห็นบางคนก็อธิบายแบบนี้บอกเขาจ้างคุณทักษิณคุณทักษิณถูกจ้างในนามพรรคนี่ไงเหรอเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคไม่ใช่ของผู้สมัครนายกอบจ
ต่อวันต่อวัน เอ่อในกรณีนี้จะต้องเป็นผู้ช่วยหาเสียงของผู้สมัครนายกครับเพราะว่าเป็นการหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ
อ๋อครับนะฮะนี่ถ้าไปช่วยหาเสียงที่อบจสุรินทร์นายกผู้สมัครอบจสุรินทร์ก็ต้องจ้างเป็นผู้ช่วยหาเสียงอีก
ก็ต้องเป็น ใช่ครับใช่ครับก็คือเป็นการเลือกตั้งในแต่ละกรณีไปครับ
คือไม่ได้ในนามพรรคไม่ได้ในนามพรรคต้องในนามผู้สมัคร
เออ เออ
ครับเพราะเป็นการเลือกตั้งแต่ละที่แต่ละที่นะครับแต่ถ้าเป็นการเลือกตั้งทั่วไปในอนาคตเนี่ยก็เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคได้นะครับ
อืมอืม
อ๋อเพราะนี้มันมันเลือกตั้งท้องถิ่นเนาะอืมอืม
อื
ใช่ครับ
ม
อืม
แต่แต่เลือกถ้าเลือกตั้งเอ่อระดับประเทศเนี่ยในระดับสสเนี่ยก็เขาก็มีผู้ช่วยหาเสียงกรณีแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
เอ่อเท่าที่ผมจำได้เนี่ยจะเป็นผู้ช่วยหาเสียงของเขตเหมือนกันนะเพราะว่าการผมไม่แน่ใจว่าผู้ช่วยหาเสียงของสสบัญชีรายชื่อจะมีหรือไม่นะ
อ๋อ
ถ้าหากว่าเป็นกรณีของผู้ช่วยหาเสียงของของเขตเนี่ยก็จะต้องไป
อืม
เอ่อไปแจ้งรายชื่อที่เขตแต่ละเขตไปนะครับ
อืมอืมอืม
อันนี้อันนี้ไม่ชัดเจนไม่ชัดเจน
จริงๆจริงๆนะอาจารย์ตอนนี้ ตอนนี้อย่างไอ้ไอ้กติกาตัดสิทธิ์ทางการเมืองห้ามอะไรนี่มันไม่มีความหมายเลยเนาะ
อืมอืม ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างคุณพิธาเนี่ยเดี๋ยวก็เขาก็ไปได้
เออเออเนี่ยก็ผู้ช่วยหาเสียงอีกเหมือนกัน
เขาก็ช่วยหาเสียงกัน
ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่คุณณัฐวุฒิก็ไปใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ครับ
นะฮะ
ครับ นะเขากำหนดเขากำหนดราคาไว้ด้วยใช่ไหมฮะหรือว่าอยู่ที่ความพึงพอใจจะสามร้อย
คือการตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ย
สามร้อยบาท
สี่ร้อยอะไรแล้วแต่
สามร้อยบาท
มีอัตรามีอัตรานะน่าจะสักสามร้อยกว่าบาทมั้งครับนะฮะแล้วก็เลี้ยงอาหารได้นะครับ
อ๋อ โอ้
อืม
เออเออเออ
เอ๊ะอาจารย์แต่นี้ถามอีกเรื่องนึงเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่ก็บ่นกับคุณพี่หนุ่มไปเนี่ยบอกเอ๊ะตกลงไอ้การเลือกตั้งท้องถิ่นประประเทศไทยตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องการกระจายอำนาจลงสู่ท้องถิ่นแล้วนะ
อืม
มันคือการเอาการเมืองระดับ ชาติลงไปล็อกท้องถิ่นแล้วนะ
อืม อืมอืม
มันมัน ผิดฝาผิดตัวแล้วนะอาจารย์
เออตอนนี้มันมันเริ่มแบบเข้าลักษณะแบบเอ้ยเหล้าพ่วงเบียร์แถมไวน์แล้วนะอาจารย์
มันมันมันตีลังกากลับหัวกลับแล้วแล้วเลือกตั้งท้องถิ่นนี่ผู้ผู้สมัครนี่ชาวบ้านเผลอๆไม่รู้จักเลยมั้ง
ครับ
<laughs> เพราะจำหน้าคุณทักษิณอย่างเดียวแล้วไปกา
<laughs> เออ
มันมันไป ผิดแล้วว่ะอาจารย์ ผิดทฤษฎีทางรัฐศาสตร์หมดแล้วล่ะ
คือ คือจริงๆแล้วเนี่ยท้องถิ่นเนี่ยเวลาเลือกตั้งก็จะต้องเป็นเรื่องของการเลือกคนทำงานในท้องถิ่น เพื่อประโยชน์ท้องถิ่น
ใช่
ครับ
เป็นหลักใช่ไหมครับ
อ่า
เออก็แล้วแต่แต่ระดับแต่ละระดับไปนะครับถ้าเป็นอบตก็ระดับหนึ่งถ้าเป็นเทศบาลก็ระดับหนึ่งถ้าเป็นอบจก็ครอบคลุมทั้งจังหวัดไปใช่ไหมครับ
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยการเมืองระดับชาติเนี่ยเขาก็ไปมองว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเครือข่ายที่สำคัญในการที่จะสนับสนุนการทำงานการเมืองระดับชาติ
อืม
เพราะถ้าหากว่าสมมตินะครับเรามีเครือข่ายของอบต
อืม
ครอบคลุมทั้งจังหวัดได้มีเครือข่ายของอบจของเทศบาลที่ครอบคลุมได้นะครับ การเลือกตั้งสสที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เชื่อมโยงถึงกันได้อะก็คือสามารถที่จะใช้โครงข่ายดังกล่าวเนี่ยในการมาสนับสนุนการทำงานการเมืองในระดับของประเทศนี่คือการ
อืม
อืม
มองเชื่อมโยงกัน
อืม
เวลาพรรคมองลงไปก็มองแบบนี้
อืม
ในขณะเดียวกัน
อืมก็คือก็คือใช้สูตรบ้านใหญ่เนาะถ้ายึดท้องถิ่นได้ก็อืม
ในส่วนของท้องถิ่น ใช่ นะฮะในในทางตรงข้ามกันเนี่ยคนในท้องถิ่นเองก็มองว่า จำเป็นครับที่จะต้องอาศัยการเมืองระดับชาติมาช่วยสนับสนุนเพราะว่าบางทีถ้าเขาลงเป็นอิสระนะครับ
อืม
เอ่อเรียกว่ากระแสความนิยมของพรรคเนี่ยมันไม่มีแต่ถ้ามีพรรคมีโลโก้ของพรรคมาช่วยเนี่ยมันก็จะมีกระแสของพรรคเข้ามาช่วยเสริมนะครับ
อืม
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการมองเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน และอาจจะมองเชื่อมโยงต่อไปในอนาคตว่ามันก็อาจจะเป็นบันไดอ่ะนะบันไดเป็นเอ่อทีละขั้นทีละขั้นไป
อืม
เอ่อครั้งนี้เป็นสจครั้งหน้าเป็นอบจ นะฮะเอ่อเป็นนายกเอ่อครั้งต่อไปก็ลงสสนะฮะครั้งต่อไปก็ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ
อืม
อืม
ก็อาจจะมองเป็นขั้นบันไดในการที่จะเข้าเอ่อเข้าสู่ทางการเมืองครับ
ครับแต่มันก็มันก็จะทำให้ผู้สมัครเอ่อสมมุติว่าพอได้เป็นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำเพื่อท้องถิ่นแล้วมันต้องทำเพื่อพรรคแล้ว
เออ
อย่างสมมติคุณหนุ่มเดิมจะลงที่อยู่สระบุรีใช่ไหม
อืม อ่า
อ่าสมมติว่าจะไปลงอ่าอบจสระบุรีตั้งใจจะพัฒนาสระบุรีแบบนี้แบบนั้นแต่พอมีพรรคการเมืองเข้ามาสวมก็เรียบร้อย
อืมอืม
คุณหนุ่มก็ต้องฟังหัวหน้าพรรคเขาอ่ะอืมอืม
ใช่ อืม
ก็ยังมีกรอบของกฎหมายมีกรอบของอำนาจหน้าที่ครับว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะครับดังนั้นก็อาจจะไม่จำเป็นต้องไปห่วงมากเกินไปนะครับ
มันก็ อ
อื
ื
ม
ม
อืมดูเหมือนปีนี้ท้องถิ่นโดยเฉพาะอบจนี่มันดุเดือดเข้มข้นมากนะอาจารย์นะ
ก็เป็นธรรมดาครับเพราะว่ามันเป็นเอ่อเรียกว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นระดับใหญ่ที่ครอบคลุมทั้งประเทศนะถูกไหมครับ
อืม
อืม
ครอบคลุมทั้งจังหวัดนะแล้วก็เกิดขึ้นทั่วทั้งประเทศนะครับ
ครับ
ในทุกๆจังหวัดพร้อมๆกันใกล้ๆกันนะครับ เอ่อก็เพียงแต่ว่ามีส่วนที่เขาลาออกก่อนเนี่ยก็จะเลือกก่อน
อืมอืม
ส่วนที่อยู่จนครบวาระก็อาจจะไปเลือกพร้อมกันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
อืม
นะแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็ลาออกหมดครับ
อ่า อืม
อืม
พูดถึงเรื่องเลือกตั้งท้องถิ่นพร้อมกันเนี่ยในหนึ่งกุมภาพันธ์นี่เอ่อเห็นไม่บ่อยเนาะที่ให้กำหนดวันเลือกตั้งเป็นวันเสาร์นะอาจารย์เนาะ
เออกกตเขาไปนับวันแบบกลัวๆเกินไป
เออ
นับวันแบบกลัวๆคือความจริงแล้วเนี่ยวันสุดท้ายที่ครบรอบสี่สิบห้าวันเนี่ยหลังจากครบวาระเนี่ยคือวันอาทิตย์
ครับ
ที่สองนะครับกุมภาพันธ์ผมก็นับได้อย่างนั้นนะ
อืม
นะผมก็นับนิ้วผมก็นับได้อย่างนั้นนะแล้วผมก็งงเอ๊ะทำไมเขานับไม่เหมือนกับผมนะฮะก็มาเฉลย
อืม
เข้าใจว่าเมื่อวานกกตท่านหนึ่งท่านก็มาเฉลยว่าจริงๆนับนิ้วแบบเดียวกับผมแหละครับสี่สิบสี่วันวันเสาร์สี่สิบห้าวันวันอาทิตย์
อืม
แต่เขากลัวจัดการเลือกตั้งไม่เสร็จ
ครับ
<laughs> นะเดี๋ยวจะเป็นปัญหาก็เลยขอเผื่อๆไว้วันหนึ่งซึ่งความจริงไม่ต้องกลัวหรอกครับถ้าจัดเลือกตั้งไม่สำเร็จเนี่ยมันก็ยังมีอำนาจของกกตในการที่จะพิจารณาในการเลื่อนออกไปถ้าเกิดน้ำท่วมนะครับเกิดแผ่นดินไหวเกิดอะไรก็แล้ว
โอ้ โอ้
อืม
แต่ขึ้นมาเนี่ยเฉพาะพื้นที่เนี่ยก็สั่งเลื่อนได้ไม่เป็นปัญหาอยู่แล้ว แต่โดยความอาจจะกลัวเกินไปนะเลยบอกถ้างั้นก็เผื่อๆไว้เลยดีกว่านะเป็นสี่สิบสี่วันดีกว่าครับ
อืม ครับ อ่าอืมอืมแล้วพอเป็นวันเสาร์เนี่ยผมว่ามันไม่เอื้ออำนวยเรื่องของการส่งเสริมประชาธิปไตยเท่าที่ควรวันทำงานนะอาจารย์เนาะ
คือจริงๆแล้วนะครับ สำหรับนายจ้างเนี่ย ท่านจะต้องให้ลูกจ้างไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต้องอนุญาต
ต้องอนุญาตถูกไหมครับ
นะฮะ
อืม
ก็เป็นเป็นเรื่องซึ่งจะไปกล่าวอ้างว่าวันเสาร์แล้วทำให้คนใช้สิทธิ์เลือกตั้งน้อยลงเพราะว่าต้องทำงาน กรณีซึ่งนายจ้างไม่ให้ไปไม่ได้นายจ้างไม่ให้ไปเนี่ยเป็นความผิดนะครับ
อืม
แต่ว่านายจ้างจะจัดพาหนะไปไม่ได้นะ <laughs> ต้องบอกก่อนนะฮะเออเดี๋ยวท่านประเภทว่าเฮ้ยเดี๋ยวพวกเราไปพร้อมกันกลับพร้อมกันได้กลับมาทำงานต่ออันนั้นผิดเลยนะ
อืมอืมอืม อืม
คือราชการจัดรถให้ได้แต่เอกชนจัดรถให้ไม่ได้นะครับอันนี้คืออย่างที่หนึ่งที่ต้องเตือนไว้ก่อน
อืม อืมอืมประเภทจิตอาสาได้ไหมผมส่งเสริมประชาธิปไตยผมจิตอาสาจัดรถให้ได้ไหม
เอ่ออย่างที่สอง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรครับเดี๋ยวโดนคุกเอง
อืมอาจารย์แล้วเมื่อเมื่อคืนเออสองเวทีเมื่อวานเมื่อคืนด้วยเนี่ย
อืม
มีหลุดอีกไหมที่สุ่มเสี่ยงเท่าที่อาจารย์ดูเนี่ย
เยอะ เยอะเยอะ
เยอะเลยเหรอมีประเด็นไหนอีกฮะที่ดูสุ่มเสี่ยง
คือคืออย่างเงี้ยคือคุณทักษิณขึ้นเวทีเนี้ยไม่มีใครรู้หรอกครับว่าท่านจะพูดอะไร
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วท่านก็ไม่มีสคริปต์อ่ะท่านก็ไปของท่านเรื่อยใช่ไหมฮะ
อืม
ซึ่งการไปของท่านเรื่อยเนี่ยเอ่อถ้าท่านเบรกได้ท่านก็จะเบรกตัวท่านเองนะครับ
อืม อืม
เอ่อทั้งหมดเนี่ยฟังอุ๊งอิ๊งเขาพูดมานะผมมาเล่าต่อนะไอ้นี่คือการเหมือนกับว่าไม่ได้พูดเป็นในเชิงที่ว่าไปชี้นำรัฐบาลใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องของการเอาเรื่องราวซึ่ง
อืม อืม
เอ่อมาพูดตอนท้ายบอกเออผมฟังเข้ามาผมมาเล่าต่อทำนองแบบนั้นไปนะครับ
อืมแต่รู้ละเอียดละเอียด
เออเออเหมือนได้ยินเขาประชุมกันนะตอนตั้งรัฐบาลนะนะอะไรประมาณนั้น
ครับครับครับนะฮะซึ่งซึ่งสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยเอ่อบางเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องซึ่ง พอฟังได้นะครับว่าเอาละมันก็อาจจะเป็นเรื่องซึ่งไม่ใช่เรื่องของการเอานโยบายของรัฐมาพูดนะครับ แต่ว่าเอ่อผมใช้คำว่างี้ดีกว่าฮะว่า ในกรณีซึ่งสมมุตินะครับในเวทีของการเลือกตั้งท้องถิ่น และการนำนโยบายของรัฐบาลส่วนกลางมาพูดในเชิงการหาเสียง นะครับ
อืม
อันนี้อันตราย อันนี้อันตรายกันแล้วกันนะครับ
อืม
ซึ่งท่านพูดไปแล้วสามรอบอ่ะเพราะนั้นเตือนท่านไม่ได้แล้วผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ยถามว่าอันตรายอย่างไรครับ
มันอันตรายยังไงอาจารย์
เออมันสุ่มเสี่ยงยังไง
เอ่อเพราะกกต.ก็เคยมีการวินิจฉัยในอดีตนะ ในอดีตเนี่ยถ้าใครจำเหตุการณ์ของคุณลีน่าจังนะต้องเอ่ยชื่อนะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับเพราะเป็นเกิดเรื่องที่เกิดขึ้นจริง
อืม
คุณลีน่าจังเนี่ยลงสมัครสวกรุงเทพมหานคร นะครับ แล้วก็ป้ายหาเสียงของคุณลีน่าจังเนี่ย ราวกับว่าตัวเองเป็นรัฐบาลกลาง คือไม่พูดบทกับสวเลย นะจะลดราคาน้ำมันจะลดราคาก๊าซหุงต้มอะไรก็แล้วแต่นะจะยึด
อืม อืมอืม
อะไรต่างๆมาเป็นของรัฐทำนองแบบนี้นะฮะ
อืม
ซึ่งอันนั้นเนี่ยหลังจากเลือกตั้งเสร็จ คุณลีน่าจังก็ไม่ได้เป็นสวนะ
อืม
แต่มีคนร้องนะครับว่าทำความเอ่อทำผิดกฎหมายเลือกตั้งสวนะครับ
อืม
อืมอืม
ก็ปรากฏว่ากกต.ก็ไปให้ใบแดงคุณลีน่าจัง เอ่อหลังจากเลือกตั้งหลายเดือนเหมือนกันนะครับประมาณเดือนสิงหาคมเลือกตั้งเดือนมีนา
<laughs> อืม
ก็ไปให้ใบแดงหลังจากสอบสวนเสร็จก็ให้ใบแดงเดือนสิงหาคมปีหกเจ็ด
อืม
แล้วก็ส่งศาล
อืม
เอ่อศาลก็วินิจฉัยตามกกต.นะครับในช่วงประมาณสักปีหกแปด ก็ตัดสิทธิทางการเมืองห้าปี นะครับ เอ่อไม่แน่ใจนะครับว่ามีการดำเนินคดีทางอาญาต่อหรือเปล่าความจริงเป็นความผิดทางอาญาด้วยนะครับ อันนั้นก็เป็นเหตุที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเป็นการหาเสียง
อืม
โดยเกินขอบเขตอำนาจหน้าที่ เป็นการทำให้ประชาชนเข้าใจผิดเหมือนกันนะครับว่า
โอ
เอ่อ้ถ้าเลือกแล้วเอ่อจะได้แบบนั้นแบบนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งซึ่งพูดออกไปเนี่ยก็มีหลายจุดนะครับซึ่งผมคิดว่า เอ่อก็น่าหวาดเสียวอยู่ เช่นเอ่อ
อืม
อืม
ค่าแรงสี่ร้อย เจ็ดร้อยเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ่าอ่าเออจะแจกเงินหมื่นผู้สูงอายุอีก
คือคือ คือพูดง่ายๆเหมือนพูดผิดเวทีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อืม
คือคือถ้าหากว่าผู้สื่อข่าวหรือว่าคนที่ติดตามการฟังทั้งหมดของคุณทักษิณเนี่ย เราเห็นว่าประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อหาที่พูดเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการเลือกตั้งอบจ.ไม่ใช่เรื่องของการแนะนำผู้สมัคร
อืม คือไม่ได้ไม่ได้พูดเลยว่าจะไปพัฒนาอุดรยังไงเนี่ยไม่มีเลย
แต่เป็นเรื่องของการ <laughs> ใช่ครับ
บอกแล้วไงบอกจะมีสถานีรถไฟความเร็วสูงอุดรจีนไง
<laughs> ก็ไม่ใช่หน้าที่ของทางอบจ.อุดรอยู่ดี
ก็ไม่ใช่อยู่ดีอาจารย์อืมอืมอืม
นะครับ
นะครับอืม
นะครับซึ่งซึ่งพวกนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าหวาดเสียวอยู่นะครับ
อืม
ครับ นะครับอืมอืมนะฮะการเนี่ยสุ่มเสี่ยงอยู่เหมือนกันแล้วเดี๋ยวมันจะต้องมีอีกหลายๆจังหวัดเนาะครับผมนะฮะอ่ะวันนี้นะคำถามสุดท้ายอาจารย์ล่าสุดที่ไปปั่นที่ไหนมา
<laughs> ไปเอ่อถ้าในต่างประเทศเข้าไปที่เอ่อปีนังฮะนั่งรถไฟไปแล้วก็เอา
เออผมเห็นอาจารย์บอกใช้เงินพันกว่าบาทเองใช่ไหมนั่งนั่งรถไฟเนี่ยเอาจักรยานขึ้นรถไฟเนี่ยไปถึงปีนัง
ใช่ครับ
ค่า
ใช่ครับ
ค่าเดินทางเท่าไหร่นะพันนิดๆเองใช่ไหมเห็นอาจารย์โพสต์อยู่อะ
ใช่ครับคือขาไปเนี่ยเอ่อ กรุงเทพรถไฟนะฮะกรุงเทพถึงปะดังเบซาเนี่ยเก้าร้อยกว่าบาท นะฮะแล้วก็ต่อรถที่เป็นคล้ายๆ
ครับ
บี ที เอส เนี่ยคอมพิวเตอร์ของมาเลเซียอีกประมาณสักแปดสิบแปดบาท แล้วก็ลงเรืออีกสิบห้าบาทเพราะนั้นก็คือประมาณพันต้นๆอ่ะพันหนึ่งร้อยบาทประมาณนั้นอ่ะ
เออ ไปถึงปีนังอ่ะ
อืม
ไปถึงปีนังครับไปถึงปีนังครับ
โอ้โห
อาหารการกินก็ถูกมากครับนะครับ
อืมอืมอันนี้อาจารย์ล่าสุดที่ไปปั่นมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้คือที่ไปต่างประเทศนะแต่ว่าในประเทศก็ปั่นทุกวันอยู่แล้วฮะไปนู่นมานี่อะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ ใครสนใจปั่นไปไหนนี่ก็ตามอาจารย์สมชัยได้
เอ่อ ครับไปเพจปั่นไปไหนนะครับหรือจะเป็น YouTube ก็ได้นะขอขอโฆษณาหน่อย YouTube ก็ช่องปั่นไปไหนตอนนี้มีสิบกว่าตอนแล้วครับไปต่างประเทศมีทั้งญี่ปุ่นมีทั้งปีนังในประเทศก็ไปตาม
ครับ อืม
แล้วแล้วแล้วอาจารย์ไปเป็นชาวคณะเหรอหรือไปคนเดียวก็ไป
วัดวาอารามต่างๆ บางบางทริปก็คนเดียวเลยส่วนใหญ่ไปคนเดียวปีนังนี่ไปสามคนครับเผอิญมีคนขอตามไปก็เลยตามไปด้วยนะครับกลายเป็นสามคน
อย่างนี้สมมติคุณพี่หนุ่มอยากไปกับอาจารย์ทริปญี่ปุ่นอย่างนี้ก็โอเคก็ไปได้
<laughs>
ก็ต้องก็ต้องยอมรับเงื่อนไขเช่น
อืม เดี๋ยวอาจารย์จะปั่นเอง
พร้อมพร้อมพร้อมจะหลงทางกับผมอะไรประมาณแบบนั้นเพราะว่า
นะฮะ
อ๋อ
บางทีมันก็ต้องหลงมากกว่า
ได้ครับได้ครับ